พ่อยายกับบ่อยู่ ยายเราจังเฮ็ดแซ่บ หมกไก่
โอ้โห
อ้ายมึงย่านบ่ได้ซั่นดอก
กุ้งพี่น้อง เดี๋ยวสิย่างกุ้งกินกับตำบักหุ่งนี่
เออเปลี่ยนแล้วลูก
อุ้ย กุ้งตัวใหญ่
อุ้ยหลานน้ำลายแตก
พี่
ว่ากุ้งมาย่างไงก็ห้องเย้วขึ้น
พี่ กุ้งตัวใหญ่ๆเดี๋ยวไปแกะกินกับตำบักหุ่ง ดังไฟก่อน เดี๋ยวป้านวลสิตำบักหุ่ง ข้าวปุ้นมีบ่ละบี
พิมพ์เปลี่ยนเสียอยู่
มี คุณ
อิหยัง
ย่างไฟดีๆพี่น้องดังให้มันเป็นทานก่อน
ทานอันนั้นก่อน
มันจังอันนั้น เฮ็ดกับข้าวกินกัน พอดีตะหน่อยมาเอาของมาเอาปลา ก็เลย แวะ ซื้อกุ้งมาย่างสู่ น้องพิมพ์กิน บรรยากาศลมพัดไวๆล่ะพี่น้องเอ้ยใกล้สงกรานต์แล้วครับผม ใกล้สงกรานต์แล้ว น้ำนี่บ่ต้องเว้าถึง บ่มีฮอดน้ำครับผม แห้งๆครับผม หน้าบ้านตัวใดเขาเจ้า ขุด ลอกไม้ครับผมขุดลอกไม้ ก็เลยหญ้าบ่ทันขึ้น ก็เลย จัดปาร์ตี้กันบ่ได้ <laughs> ธรรมดาจัดปาร์ตี้นา คู่สานี่โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง ตอนนี้มันแรงมันแรงแรงคัก
งานบวชวันที่ 3 14 15บุญมันก็แล้วก็ต่อพระเวทต่อบุญพระเวท18
ได้กล้วยทอด ยายบ่อยู่ ยายไปซอยงานบุญก็เจ้าโอ้ยกล้วยทอดกับโรตีพิมพ์บ่กินโรตีบ่พิมพ์
ท่านแล้ว
พันแล้วบ่ อ่ะเดี๋ยวให้ป้านวล
18 19บุญพระเวท
ย่ำบักฮุงก่อน
18 19
ย่ำบักฮุงตำกินสวย พิมพ์กินตำฮุงบ่ กลับบี คอยกลับดู ย่างไฟพี่น้อง ย่างกุ้งย่างกุ้งนี่แหละย่างกุ้ง มาเด้อพี่น้องสุผู้สุคนมากินน้ำกันครับผม
ตัวใหญ่พร้อม
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เฮ้ยตำบักหุ่ง กินกับตำบักหุ่งนี่โอ้ย ย่างไม่ย่ายน้ำเด้อบีเด้อ
อืม
ไรดอก
แม่เราไป
ย่ายไปธุระ เต็มคูเลย
ยังอีกตั้งกายครึ่ง
อ่ะเดี๋ยวให้น้องบีย่างก่อนพี่น้อง หอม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  อุ้ย งามคักบี ว้าว
กำลัง
กำลัง ว่ามันออกสีเหลืองมันกระสุกเลยนะบีนะ
แม่น
อ่ะเดี๋ยวให้น้องบีย่างก่อนพี่น้อง
เดี๋ยวย่างสุกก่อนให้มาเบิ่ง
เต็มถาดแล้วเต็มถาดแล้วบ่นี่ น้องบีว่าสิ หมกโค้งไก่ หาชื่อโค้งไก่บ่มีไก่โค้งไก่สับ
หาไก่ก่อนพี่น้อง
เดี๋ยวไปมื้อหน้าเพราะว่า มีหัวปีนะจะกินเดี๋ยว พอดีย่ายกะไปธุระพอดีนี่มีหัวปี เฮ็ดหมกโค้งไก่ใส่ใบตองแม่เนาะบีเนาะ
ปีเจ้าของความเนี่ย
ปีอยู่หน้าครับผม กะย่ายบ่อยู่พอดีก็เลยบ่ได้เฮ็ดพอดีประจวบเหมาะพอดี ย่ายติดธุระ งานบุญงาน อ่ะเดี๋ยวให้น้องบีย่างก่อนจังมา สิตำบักหุ่งแล้วจังไปกินข้าวนำกันครับผม ร้านหุ่งเรียบร้อยแล้วนะ ตำมะละกออีกแล้ววันนี้ขาดบ่ได้ครับผม
ขาดบ่ได้
เพราะว่าอากาศมันร้อนเขาต้องตำมะกอนี่ จังตาสว่างพี่น้อง ตาสว่างสีใสๆ นี่ละยามมาสวยต้อง ตำบักหุ่ง ร้าน ยายนวลเปิดตลอด24 ชั่วโมงนะครับผมส้มตำ
เปิดตลอด
เอ้า น้ำปลาร้าหมดล่ะ
หมดแล้ว
โอ้ย
ใส่น้ำปลาก็ได้
แซ่แซ่บเหมือนเดิมอ่ะ
แซ่บเหมือนเดิม ปลาร้าหมดพอดี ยังไม่ได้สั่งมาเลย
กุ้งกำลังได้ถาดบักใหญ่หนึ่ง ก็ย่างอยู่ครับ ยั่วอีกแล้ววันนี้ กินแซ่บๆอีกแล้ว ตามเคย กินกับ กุ้งเผา
เสียงเหรอฮะ
เที่ยงแล้วหิวข้าวแล้ว ป้าพิมพ์ยกติ๊บข้าวออกไปลูก ชิมมึงชิมมึง เป็นไง
อ
แซ่บื
ม
แซ่บแน่นอนพี่น้อง
ท่านไหนฮื้อแล้ว
สุดยอดน้ำลายแตกครับผม กินกับกุ้งตัวใหญ่ๆพี่น้องสุดยอด ไปกินข้าวกัน
มาเร็วๆมากินกุ้ง
ตำ กับย่างกุ้งมานี่พี่น้อง
มาแม่ปอกให้สมผักอีแม่เสียบๆ
อืม
นี่ ตาเก่าๆแล้วข่อยชิมมื้อเช้าอันนี่ล่ะ
นะ กินข้าวน้ำกันครับผม น้องบีกำลัง
ย่างอีก
ย่างอีกอยู่ ยายบ่อยู่ยายไปเฮ็ดบุญ
ได้ไปเฮ็ดบุญค่ะเดี๋ยวจะเอามันออกมากินเนาะ
มา มาบีมา เอาไว้หันละ
ใหม่ละ
ป้าเอาไว้หันแล้วสิกลับไปที่บ่ได้กินได้อัน
ใหม่หมดแล้ว
มาพี่น้อง กินตำหุ่งน้ำกัน
เนื้อมันแน่นดีไหม
ตำหุ่ง พิมพ์แกเป็นไหมหรอ
เออแกให้
เอาพักเขาไหม ใส่กลางมัน ยาย
ขนาดปลาแดกก็มียังเสียง
ก็ถึงว่าเบิด
ยายบอยู่หูมันกุ้ง
ไปไหน
กินน้ำ
ยิ้มแล้วนะ
กิน
โอ้ยิ้มนะ คือยังติดหมานปากคุณ
ก็เห็น
แน่หน่อยแท้
หอยน้ำแม่
เรื่องนี้บอกว่าอิ่ม แนวมักเนาะไข่มันกินได้บ้าง
เลย
กินได้ครับประหยัดเมา
อิ่มไข่ ก็ยังกินเมา
โอ้ แกน้ำหมดท่านเลย เป็นมากินกุ้งน้องพิม
กุ้งปะ
มากินกุ้งมากินหมูกระทะ
ยัง
กินอะไรปะ เดี๋ยว
เป็นหอยจูบบ่ขึ้น
ใส่กับตำหุ่ง กินหอยวะ
ที่ใส่
เบื่อแล้ว
เมา
เอาเข่าปะ
เขาวะ
ใครไม่ใส่
ไข่มันก็แซ่บเหมือนกัน
ยก
กินได้ลูก
สมพักขันหมู่บ้านเป็นแล้วพี่น้อง ของเราใส่ตู้เย็นไปปะ
เอาตู้เย็นไว้
ใส่ตู้เย็นไปเด้อ
เป็นกำลังดี มันแซ่บเลย
ซุปบะเขือ
ก็ไปกินอย่างเราคือกินกุ้งนี่ละ อันสวยๆแล้วขายถือกว่านี้แน่ นี่มันจะเศร้า
จักบาท
ตื่นแต่เช้าโพดนะ
คัน10 โมง 11 โมงน่ะเราขายถือ
โลจักบาท
160
เอา
คันสวยๆ
อืม
บ้าน
160ที่ไหน
คันสวยๆ
บ้านนี่แม่
อันนี้ 200
200
อืม
คันสวยๆน่ะคัน 10
บ้านเฮา 280
ว่ะ
อืม กุ้ง ม่อนม่อนม่อนตัวน้อยมัน240
อันนี้เนื้อมันอย่างดีละ เนื้อมันอย่างดีเนาะ
อืม
แม่กินข้าวกับกุ้ง
เออ
อืมขอกุ้งหน่อยลูก
คัน10 โมง 11 โมงน่ะเราขาย160แล้วลด
น้ำรถแล้ว
นะ บ่เฮ็ดน้ำจิ้มนะ
แม่น
น้ำจิ้มซีฟู้ดไหม
อืม พริกดิบเฮาก็มีอยู่ว่า
นี่ละ
อืม
แซ่บตำบักหุ่ง
กินกับตำหุ่งก็แซ่บกันเอ้า
แต่ตำบักหุ่งเลย
อ่ะ โอ้ยได้มันด้วย
แกให้ร้านเนี่ย
นี่
อืมอืม เขาแกะให้อะ มันบ่กิน มันบ่มัก มันบ่มักเฮา เฮ้ยน้ำจิ้มลูก น้ำจิ้มสุกี้อะไรเหรอ แซ่บคือกันพิม
ถูกแล้ว
ลูกน้ำตำหุ่งบ่
อืม อีหล่อนก็น่ามากอ่ะ ฉันเลย
ควรพากินบ่แม่นกิน
ห้าหมอเพิ่ง
ข้าม <laughs> ข้าหีบหมดแล้วบ่ไปเมืองดิ ไปเมืองดิ กินหมดแล้วบ่ว่าเนี่ย
แล้วไปอ้วนมั้ง
ตำหุ่งมันสิแซงมันน่ะ ได้แล้วพี่ หมู่บ้านก็ได้แล้ว
มากินข้าว
ครับ
อยู่บ้านเพิ่นกับมานี่ล่ะ
อยู่มือบ้านเฮาดีเนาะ
สบายนะ
อืม
บ่ได้ไปหาซื้อในตลาดยาก
งาม
เขาเจ้าออกมาฮอดบ้าน
เดี๋ยวก่อนมามีเลยเนาะ
แม่นแต่ก่อนบ่มี
มีซื้อลอตเตอรี่อ่ะ
ต้องเขาไปซื้อในเสียอย่างเดียว
อยู่นี่มี พูดแพนด้าบ่
เป็นยังไง
ก็เห็นเขาออกมาส่งบ่
แม่บีบอกว่าแม่บีเป็นอะไร
แม่บีสมัครบ่
นี่หยัง
ส่งอาหาร
ส่งอาหาร
โอ้บ่บ่
มีแม่บีสั่งบ่
บ่
เขามาส่งบ่
บ่มี
อยู่เสมีอยู่บ่
มาเอามา
มา
อันนั้นเอาไปข้างนอก
อยู่ใส่
มันว่าแม่บีว่าสิสั่งมาอยู่ว่าซั่น
สร้างหยัง
พูดแพนด้าพูดแพนด้าสั่งกับเขาวกับน้ำ
สร้างแนวใดเหรอ
เอาก็สั่งในแอปมา
บ่มี
<laughs> บ่มีบ่พิมพ์ถ้ามีนี่บ่ได้ไปไสเลย
สำบาย ไปย่างกักเลย
จะให้เจ้าเด็กหน่อยเล่นโทรศัพท์บัดนี้ กด
มัน
จิ้มเอาจิ้มเอา
มันสิกดจังว่ะนะ
ว่ามาฮอดบ้าน
บ่ได้สั่งเด้อติ
บ่ได้สร้างจังไดขึ้นเบอร์เจ้าของ
ขึ้นเบอร์แล้ว
กดยืนยันม่อมเด้อ
อืม น้ำจิ้มมีบ่หันในตู้เย็น
อยู่ฝาตู้เย็นเนี่ย
พิมพ์เมืองไห้นั้นไม่ตัวเลขแลนบ่ กล้อง เป็นเมืองไห้นั้นไม่ตัวเลขแลนบ่
มันมีตัวเลขแล่นเลยๆบ่
อย่ากดนะ
มีตัวเลขแลนบ่ แลนบ่ โอเค
ซอสหนูคือบอกว่าจำ ซอสอยู่ตะกร้า
เดี๋ยวซอสมาจำไป
แต่ว่าแม่แซ่บ
ปลาแดกบ่พอ
ตำด้วยนึงบ่นี่ ขอบ้าอยู่
เอ้า
ครับครับ
แซ่บ
เข้าไปทั้ง
บ่
ก็บ่
จะแบบปฐม
ก็อยู่ทำเลย
ย่างไม่ๆสด
หมู่บ้านได้ออกมาคำเลยนะ
ๆเห็นอยู่
เดี๋ยวจะนั่งอยู่คนเดียว นั่งเฮ็ดอีหยัง
มันเฮ็ดอีหยัง
ผสมขนมเหรอ
มื้อนี้
อยู่ในวัด
12ในวัด
ไม่เจ้าเฮ็ด
พระเจ้าเฮ็ดอันนั่นประเวท
บ่
หลวงตาเพิ่นนั่นอยู่มื้อ
หวานก็ไปก็เห็นแล้วนั่งอยู่บ้านงานเพิ่น
เออ
ปีนี้เขาเจ้าคือเอาเร็ว
อุ้ยบ่แล้วเด้ถ้ามันบ่แก่ก็เอาล่ะ
พระเจ้าปกติบ้านเฮาก่อนหมู่เนาะ
บ้านบากก็แล้ว อือ บ้านนั้นถ้าบ่ก็เอาล่ะ
มัน
แต่ขาวก็เอาแล้ว บ่เร็วเด้ บ้านเฮาเป็นฐานบุญซื่อๆเด้
สามารถก็คือ สามารถก็คือ
พอมากินกุ้ง
มากินข้าว เอิ้นตาไม่กินข้าว
บอกที่หนึ่งนะ
<laughs> มากินกุ้ง
แม่มึงมาหรอ
บ่
เอ้าก็บ่เห็นอยู่หั่น
อยู่วัดอยู่วัด
โอ้โอ้เพิ่นเฮ็ดอันนั้น
มากินกุ้ง
เพิ่นเฮ็ดอัน
เดี๋ยวมา
นั้นเฮ็ดอัน เครื่อง
เอานี่ตำหู
เขาตายเลย
เรื่องนั้นกันฮะ
ยาย เลยได้ปะ
ผ่านมาพิม
แขนมันเหรอ
มันสิจักฮ้อนจักแห้งหยัง
แขนเป็นยัง
เป็นพื้น
มันคืน
เหี้ย
เอาหนีไปล่างเลยความไปล่างให้เนาะ
อิหยัง
มันเล่น
ฝุ่น
มันนั่นนั่นบ่
แม่บ่ได้เซ็ตออก
นอนเกียกกิ่ง
นอนเกียกเอา
ค่ายเขา
แม่น
เนาะ
เพราะว่าเขาไว้ทั้งเรา
เข้าไปทั้งเราเขาคืออยากเขายำขึ้น
เปลี่ยนค่ายเขา
เลยค่ายเลยบ่ได้ล่าง
ล่างก่อนไหม ตามสีก่อนเด้อ
เลยมาเล่นเลย น้ำมันบ่ได้เอาใจนั่นแล้วบัด เล่น
น้ำใส่แห้งสิเมื่อตัว
มันสิค่ายเบิดตูเลย
เอาน้ำล้างก็เนาะเอาขาวเซ็ตก็บ่ออกดอก
บ่ออก
น้ำล้างแล้ว
สีสีเลย มันเป็นค่ายเขา
โอ้ยให้มันคายโลดอย่าไปอ่อนซ่อนน้ำมันหน่อย
พอ
เพราะว่า
มัน
มันเหมือนกันอยู่
มันตุ่ม
แซ่บๆพี่น้อง ครับครับตามมาท่านพอดี ได้ไปท่านมา โอเคครับผมแซ่บๆครับ กุ้งตัวใหญ่ๆกับตำบักหุ่งแซ่บมาก